Vivo V20 Pro 5G ค่ะ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับสายเซลฟี่เลยนะคะ ตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือก 3 สีเลย สีแรกเป็น Sunset Melody นะคะ ตัวนี้เป็นการไล่สีกันหลาย ๆ สีเลย ส่วนสีต่อมาก็จะเป็น Midnight Jazz นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำไล่สีกับเทานะคะ ตัวนี้ถือว่าดีไซน์ก็ดีไซน์ออกมาสวยเลย ส่วนสีสุดท้ายเป็น Moonlight Sonata นะคะ เป็นสีขาว สวัสดีค่ะ เอิงค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในช่อง J9 Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของ vivo รุ่นใหม่เลยค่ะ เป็น Vivo V20 Pro 5G นะคะ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนสายเซลฟี่ตัวจริงเลยนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังชัดมากสวยมากเลย body ก็บางแถมยังรองรับ 5G ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟีเจอร์เด่นๆ ของสำหรับของ V20 Pro นะคะ ตัวนี้ก็คือในส่วนของกล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดสูงสุดมาถึง 44 ล้านบวก 8 ล้านได้เลย มีเลนส์วายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายภาพมุมกว้างเซลฟี่กับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ในส่วนของกล้องหลังความละเอียดสูงสุดได้ถึง 64 ล้านนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะค่ะ ในส่วนของฟีเจอร์ที่เด็ดๆในกล้องหน้านะคะ ก็ตัวนี้มีเป็น Eye Auto Focus ให้นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถโฟกัสหน้าลูกค้าได้นะคะ เวลาเราถ่ายรูปก็ไม่หลุดเฟรมเนาะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบถ่ายวิดีโอลงบล็อกต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องสลับกล้องไปกล้องมานะคะ ตัวนี้ก็มีความสามารถพิเศษได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปถ่ายภาพออกมาไม่ซ้ำใครนะคะ ตัวนี้ก็มีในส่วนของฟังก์ชันถ่ายภาพกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันได้นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นการรับแสงสองด้านสามารถทำได้เลยนะคะสำหรับการถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเป็น 4K เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ความสามารถพิเศษเลย แล้วก็อีกฟีเจอร์เด็ดก็คือเป็น Memory Recorder นะคะ ลูกค้าสามารถรีภาพที่ภาพเก่าๆที่ภาพไม่ชัดให้สามารถเป็นภาพที่ชัดขึ้นมาได้นะคะ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มให้ ส่วนในส่วนของกล้องหลังนะคะ เราให้มาเป็น 3 กล้องนะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็ในส่วนของกล้องเลนส์วายนะคะ ให้มา 8 ล้าน แล้วก็ในส่วนของเลนส์ซูมมา 2 ล้านนะคะตอนนี้ลูกค้าสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมถึงได้มาแค่ 3 กล้องนะคะ ตอนนี้ให้มาแค่ 3 กล้องก็จริงค่ะ แต่ว่าการประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ได้ครบทุกเลนส์เหมือนที่ลูกค้าต้องการใช้งานกับมือถือที่กล้องเยอะๆเลยค่ะนะคะ ในส่วนของกล้องตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งเลนส์วาย 4K และ macro ในตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งพูดได้เลยง่าย ๆ ได้เลยว่าน้อยกว่าแต่สเปคดีกว่านะคะค่ะ ในส่วนของสเปคนะคะ ตัวนี้ได้แรมมา8 กิกนะคะ ความจำตัวเครื่อง 128 กิกนะคะ ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม memory ได้เนาะค่ะ แต่ความจำตัวเครื่องก็มาเต็ม steam อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว CPU ก็ใช้เป็น Snapdragon 7 6 5G นะคะ ถือว่าสเปคสูงเลย ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED Full HD Plus นะคะ ตัวนี้สู้แสงดีแน่นอนสำหรับลูกค้าเล่นกลางแจ้งเนาะ ก็คือให้สีสันสดใสสวยงามสมจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะคะ ถึง 4,000 มิลลิแอมเลยนะคะ แล้วก็แถมยังมีระบบชาร์จไวให้ด้วย 33 วัตต์นะคะ เรียกกันว่าครบทั้งแบตอึดแล้วก็ชาร์จเร็วได้ด้วยนะคะ ส่วนพอร์ตนะคะ ตอนนี้เรื่องพอร์ตสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เรื่องพอร์ตก็คือจะไม่มีรู 3.5 หูฟังเนาะ แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ vivo เราใจดีนะคะ มีสายชาร์จ Lightning เป็นหัวชาร์จหัว Lightning ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ ต้องการเสียบหูฟังก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนช่องสล็อตใส่ซิมก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะคะ เป็นแบบเล็กมากเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้2ซิมนะคะ เป็นแบบประกบเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรองรับ 5G ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 14,999 บาทค่ะ ตัวนี้ก็คือถือว่าสเปคคุ้มเลยสำหรับลูกค้าสายเซลฟี่นะคะ สเปคครบครันในราคาไม่เกิน 15,000 ค่ะท่านใดนะคะที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ J9 ทุกสาขานะคะ หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ผ่านทาง Line @J9 Phone และ Facebook J9 Phone นะคะ เรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้ยังลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย